ยาบหยาบอยู่มัน
นี่ก็พอดี
อืม
อืม
แต่ว่ามันเป็นกระเบื้องไฟเออเพิ่นเฮ็ดงานเนียบดีเลยเนาะ เอาพ่อตุ้มก็ถอดรองเท้า
เอาไปหนังไปรถ
นี่นะคะมาแล้วส่วนมากพื้นที่บ้านแม่อุ้มจะเป็นกระจกตรงนี้จะติดแชนเลียโอ้เย็นดีเนาะมันมีฉนวนกันร้อนทั้งเย็นบ่เนี่ย
อ่าหนาว
เสร็จแล้วนะคะ เก็บ เหลือตั้งแต่เอาบันไดมาติดตะกั่วก็ติดสิ่งติดอย่างแล้ว เรียบร้อย
อืม
อันนั้นเตาไฟฟ้านี่ใส่แก๊ส
ไฟฟ้า
ใส่ไฟฟ้าเบิดนั่นปะ บ่ทันได้เก็บเลย
น้ำเต็มสิ่งเลย
ฮะ เอาน้ำก็เต็มสิ่ง
ปวดนี่แหละ
ฮะ ไม่ระบายแต่ ฝนแสง
ออกใส่นอกออกใส่นอกออกใส่นอก
หื
คือเสียงแจ๊กแจ๊ก
ลงใส เขาเจ้าคือเหมือนล่างถ้วยอยู่นี่แล้ว
บ่บ่
เก็บของไว้ซื้อๆมันบ่
จักจัก
ก็สิบ่ลงทอเพิ่นบ่ ลงบ่ เปิดเบาๆมันจะพัง อู้ลมดีแท้ครัวเย็นคักพี่น้อง พื้นที่ของครัว แม่นบ่ลงใส่ ลงทอบ่
ลงเลย
อันนี้ห้องนอนน้อยหนึ่ง เหลือแต่อ่างล้างหน้าบ้านปิดเป็นบ่พ่อ พ่อ อ่างล้างหน้าสิติดซื้อใดนี่ อ่างล้างหน้า
เอาบ้านติดเลย
อยู่ใส่บ่เนี่ย
อยู่นี่เลย
ท่านออกมาบ่
ออกมาแล้ว ท่อน้ำทิมอยู่นี่นี่พื้นที่นี่
อืม บ่บ่กั้นมันบ่ตัวนี้เอาซ้ำนี่
กั้นก็ได้บ่กั้นก็ได้ บ่ได้จำเป็นเลย
อู้ลมหนาวไวๆแล้วเฮียนหลังนี้ลมเข้าดีอันนี้ห้องเล็ก เป็นห้องน้ำรวมตรงนี้ เอาไว้เฮ็ดห้องสันทนาการอีหยังได้เบิด
เนี่ยน้ำอุ่นที่มันได้แปลง มันมีตั้งแต่อันฝาหน่อยซ้ำนี่แต่เขาจ่อไว้ซี่
เป็นหยัง
เลยได้ดัดแปลงเอาตัวนี้มาใส่
อืม น้ำอุ่นเฮาซ่อมได้นี่ อันนี้ห้องโถงว่าสิติดเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ให้เขามาบิวเอา บิวเอาดีกว่าตรงเนี้ยก็จะบิวส่วนนี้ส่วนนี้ ห้องอื่นๆก็ยังจะบ่บิวหลายก็จะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้า
อันนี้แอร์ อันนั้นน้ำพุ
เบเกอร์ทั้งหมดเลยบ่เป็นชุดใครชุดมันเลยนะคะวางแผนแบบชุดใครชุดมันสนใจผู้รับเหมาคนนี้ติดต่อมาได้นะคะ
ใช่ ห้องใคร ห้องใครห้อง
วาง วางแผนแบบละเอียดยิบ ชุดเบเกอร์ของใครของมัน เดี๋ยวเลยโปรสี
อันนี้ ระบบไฟ ก็แยกกัน
ระบบไฟก็แยกค่ะ
แยกเป็นห้องครับเพื่ออะไรเพื่อการซ่อมบำรุงจะง่าย
แต่ก็ประหยัดนะไม่ได้หมดงบเยอะนะคะ เหลืออ่างไม่ได้ติดทุกห้องเลย เป็นอย่างไรคือมาสัมผัสก่อน
เงินไปเรื่อยๆนะ
อันนี้ master bedroom ห้องห้องข้างล่างเผื่อเดินขึ้นไม่ไหว เผื่อเดี้ยงเขาบอกว่าพ่อกับแม่ไปอยู่หลังหนูบอก
นี่สิไปหาเบิ่งขั้นเด็ก
อืม
หลังเศร้าเศร้าถาม
แก
บันได
น่าจะเป็นไม้นะคะตัดสินใจแล้วคอแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระจกแล้วตรงนี้ก็คือรอย chandelier ห้องพระจะแล้วแล้ว ห้องคุณอยู่เหลือ ติดอ่าง แท่นอ่าง วางแท่นอยู่ไว้ให้แล้วด้วยเนี่ย ห้องนี้แล้วเนี่ย นี่เขาใช้ผนังสีเทาเข้มมีห้องเขาห้องเดียวที่แบบ แต่งห้องน้ำสีสีเข้มก็งามอยู่ด้วยหรอ
งาม
เออรสนิยมยูกิเลิศอยู่มันเลือกกระเบื้องห้องน้ำมัน
มันก็เลือกดี
ซึ่งถ้าเขาเลือกคือมันก็จะเออมันก็จะแต่งได้ดียูกิเลิศอยู่
พอประมาณก่อน
พอประมักสีนี่นะ
พอประมาณสีดำ
ก็จะบิวห้องคุณอยู่ ประมาณนี้ บิวส่วน บอกอินโกส
เจ้ามาเบิ่งปลั๊กไฟห้องเจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูห้องพระห้องพระไม่ได้มีหน้าต่างนะคะ ห้องพระไม่ได้มีหน้าต่างกว้างอยู่ด้วยห้องพระก็ได้
อ่ะ
อยู่ตรงบันได อันนี้ปัดห้องนี้กันยังใหญ่อยู่ด้วยนะเถอะ
นี่
ห้องเล็กอีกห้องหนึ่งแต่อันนี้มันสามห้องนอนข้างบนห้องทิศตะวันตก ก็เรียบร้อยเหลือแต่ติด นี่ ห้องน้ำ ทำใจเย็นๆค่ะทำเงินสดเนาะ <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆตามงบประมาณเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหาเงินเฮ็ด นะก็เอาที่ไม่เดือดเดือดร้อนแล้วใช้จ่ายได้ด้วยแล้วก็ทำบ้านได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยมีไว้แบบสำรองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ห้อง master ใหญ่ อันนี้แม่อุ้มมาจับจองเองนะคะเขาไม่ได้บอกให้จองแต่
มาเบิ่งอันนั้น
ใช่
ปลั๊กไฟ
เมืองปลักไฟห้องข่อยพี่น้อง แต่ว่าน้องหมาจะให้อยู่ข้างล่างนะบ้านนี้ไม่ให้เอาขึ้นนะ ซนมากให้นอนข้างล่างกัน ทำห้องให้นอนต่างหากครอบครัวมันอะฝึกให้มันนอน
พูดแล้วป้ายางเลย
ทำห้องแล้วก็แบบให้เขาวิ่งออกขี้เยี่ยวได้แบบมีกรงไว้
อืมเฮ็ดป้ายางเลย
ถูกให้เขาอยู่มุมนั้นแต่
นี่เราพามออกเลยนี่
นี่ได้แต่ตรงนี้เนี่ย
เอาพามออกเลยปลูกเนี่ย
อันนี้ชั้นบน
สวัสดีครับ พัสดุสองชิ้น
ซีดมุมนั่นแหละไว้ให้แบบ ทำ ทำกำแพงยาวๆแล้วก็ทำห้องให้
เข้าไปได้แล้ว
ให้เขานอนตอนกลางคืนพ่อแม่ลูกเขาอะไรเงี้ย
เข้าบ้านพี่เลยครับ ตอนนี้ดูก่อน มันจะเปียกนะ
พื้นที่มันหลายพี่น้องพื้นที่วาไลหนึ่งก็จะกว้างคักถึง คอยเบิ่งเรากว้างคักเด้ อ๋อนี่เพิ่นมาเคลียร์พื้นที่ นี่มาเคลียร์พื้นที่ใส่รถเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีสี่ร้อยกว่าท่านต้องปลั๊กไฟของใคร โมเมนต์ตอนแรกมีอันนี้แล้วก็ปิดไปก่อนว่าจะวางเตียง อืม สบายสบายตรงนี้จะเป็นแบบห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย ชื่นชมพ่อตุ้มแม่อุ้มสุดยอดที่ วางแผนชั้นเยี่ยมขอบคุณนะคะพี่นาขอบคุณนะคะ ก็เป็นส่วนของกระจกระเบียงก็จะเป็นสแตนเลสเนาะเพราะว่าระเบียงโอ้เขาเจ้าตากเขาของคอยสิได้ตากเมื่อใดนี่ว่าสิเกี่ยวเลยเด้เนี่ย ก็สิตากในบ้านนี้ ก็เหลือกับกำแพงก็จะมันไม่ใช่แบบแบบนี้นะคะประตูบ้าน กับกำแพงบ้านอันนี้ทำชั่วคราวไว้แล้วมันก็จะทำเป็นส่วนอื่นอีก
สามร้อยยี่สิบเก้าบาท ไอ้ที่ว่าใช้ตอนนี้ ตอนนี้ที่ถึงกำลังไลฟ์สดอยู่
ฝุ่น
พอประมาณสามสิบนาทีหนูโทรมาอีก โทรมาอีกนะ
ห้องนี้กว้างค่ะแต่ว่า พื้นที่ของน้ำก็กว้าง
เราไปโทรประสานกันประมาณสามสิบนาที โอเค
บ่มีเวลาเลยล่ะค่ะบ้านหลังนั้นก็บ่มีเวลาจนเก่าจน ทำบ้านไว้สวยๆจะมีเวลาอยู่บ้านบ่ล่ะแม่อุ้มนี่แหละเศร้าใจตรงนี้แหละ อากาศดีพร้อมเด้หน้าบ้านนะทางทิศทางทิศอะไรนะทิศตะวันออก หน้าบ้านทางทิศตะวันออกนะคะ
ข้างหน้าไปที่ตะวันออก
อันนี้คือดีสุดแล้วบ้านหลังเนี้ยเอาจริงๆหันหน้าทิศตะวันออกตรงแบบ ที่นี่ข้างบ้านเฮาเบิ่งทั้งทิศใต้อะต้นมงต้นไม้
ตรงเป๊ะ
พอต้นแค่เฮาอย่างใหญ่เกินถ้าเฮาตัดลงมันจะน้อยลงอีกบ่ บ่สามารถปีนขึ้นไปเก็บได้เลยนี่
น้อย น้อย
จนซ้ำเฮียนชั้นสองละ
แจ้งเราแล้วแจ้งนั้นสั่นไป
ใหญ่ว่าอีหลีปลูกพร้อมกันกับทุกต้นไม้เลยแต่ว่าเขาใหญ่เอาใหญ่เอา ตรงนั้นจะทำบ้านให้ม่าหมาอยู่นิดนึง ให้เขาแบบ อยู่มิดชิด นอนกลางคืนแล้วเอาเอาวิ่งเข้าวิ่งออกได้มี
เฮ็ดหัวเลย
ก็ทำตะข่ายแบบตะข่ายแบบนั้น
หัวตะไคร้อ่ะ
อืมให้ให้ออกไม่ให้มุดได้ไม่อะไรได้ขุดไม่ได้ หมาใหญ่ก็เข้าหาไม่ได้เลย กันลมกันฝนดีๆ ให้ลูกๆได้วิ่งเล่นนี้
ย่างเขาก็ขึ้นมาเลยจากมันเลย
ถูกเขาอยู่ได้เขาทำไมทำไมอยู่ไม่ได้ครอบครัวเขาอยู่ได้ แต่ตอนนี้มันไปอยู่ในห้องนอนค่อยไม่ใช่โมฉี่ใส่แล้วเหรอ ท้องมันให้มันกินเนื้อท้องมันเสียเด้อเมื่อคืน
ฮะ
ให้ ให้เท่าดองว่าอยู่ไว้ถาม เออ บ่ได้ว่าดอกคันได้มีบุญวาสนาต่อกันน่ะ ลูกอยู่น้ำกันได้มันก็เป็นไปละบ่ว่าอิหยังก็แล้วแต่ ต้นคูณนี่ตีบ่แต่งกิ่งแน่เดี๋ยวก่อยสิล่างอันนั่น
ฝนหลายมันสิเนา
เหรอ
ร้อยฝนเยี่ยม
อ๋อตรงนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมข้างเนี่ย ระเบียงของคุณอยู่ แล้วของเรามีกั้นแบบนี้ไหม
มันจะมีลาว
มีบ่ของเขาได้กั้นระเบียงแบบนี้บ่ บ่ทันบ่ทันได้เฮ็ด
ลาวอ้อมเลยน่ะ บ่ทันได้เฮ็ดเด้น่ะ เข้ามาที่หลังนั่น
อืม
ลาวสแตนเลส
กั้นตรงนี้กั้นสูงไหมบ่กั้นติตรงเนี้ย
ซ้ำกัน
บ่กั้นขึ้นอีกอะ บ่
บ่บ่มีแล้ว
ซ้ำนี่มันบ่เพียงเอว
อ่า
เพียงสะโพก
ซ้ำนั่นล่ะ
อ่างก็จะยกขึ้นตรงนี้เลยเพราะมีอ่างดูของน้ำแคบเลยด้วยน่ะ ให้ยืนอาบน้ำในอ่างเลยเหรอ
ใช่
นี่ปัญหาคนอยากมีอ่าง ไป
ขั้นจะกั้นแผงกระจกกั้น
อืมจะเอาแผงกระจกอะไรมันจะได้ไม่กระเด็นมา ตรงนี้ก็ built-in ไอ้นี่ตู้เสื้อผ้า ไม่ได้ยากกับบิวอะไร ห้องแม่อุ้มไม่บิวค่ะจะเอาตามอารมณ์ตัวเองเพราะว่าเป็นคนที่ ไม่รู้จะบิวทำไมเป็นคนที่ชอบซื้อของใส่ตามอารมณ์เนี่ย ของหลายค่ะ มุมนี้จะเป็นตู้เป็นแทงหมดเลยเนี่ย เป็นตู้เสื้อผ้าพรึบเลยเนี่ย โซฟอกโซฟานั่งไล่สูงไล่สดได้เป็นห้องไลฟ์สดนะเนี่ยตรงเนี้ย ไลฟ์สดบนห้องได้อะไรเงี้ย บิวเลยสวยบิวเฉพาะห้องคุณอยู่ ห้องหนูอ่ะก็จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่มัน feel built-in นะพี่แต้ม ให้เขาเข้ามาติดก็ feel built นั่นแหละแต่ของคุณยูจะบิวผนังบิวอะไรด้วยกับข้างล่างที่ก็จะบิวส่วนของอ่า เครื่องดื่ม ที่แบบทำเป็นแบบ นี่กระเบื้องใส่โทนขาวอ่อนเรื่องเบื้องของน้ำกระเบื้องมาใส่โทนเดียวกันเบิดยกเว้นห้องคุณยู อันนี้ใช้โทนขาวสะอาดหมดเลย ข้างล่างก็ master bedroom ใหญ่นะแขกพักได้หมดเลยใช่ไหมนะข้างล่างก็จะซื้อของเข้าไว้ ตรงนี้ก็เออเป็นส่วนของครอบครัวอยู่ข้างบน ประทับใจเวอร์ เชงนาเลียสามสามหม่อง ในสามที่ เลี้ยวไปเห็นหุ่นหลังเก่า ทิ้งมาหมาไว้ได้น่ะเขาอยู่จังไดล่ะท่าน
เป็นจังซั่นล่ะ
อืม
ไปไปหามาไปสิ
ไม่ เอาข่อยไล่สดอยู่เจ้ากับย่างนี้ข่อยทำแม่อยู่ไปกับไปแม่
ก็ไปนะ
ไปทำแม่มันคนละเรื่องกับข่อยวัดแล้วมันบ่นี่มึงเนี่ย
วันนี้
โอเคแล้วมันบ่
โอเค
ไปเบิ่งรถให้เขาเจ้าได้ติดเขาเจ้ามาเฮ็ดงานมื้อใด
เกี่ยวเขาหัวกันแล้ววันนี้
ของเฮาเกี่ยวมื้อใดนี่
เกี่ยวมาแล้ว
ตากเขาแล้วมื้อแลงก็ได้ไปอุดรกลับมาแล้วจังซี่ตาก
ว่าไม่เยอะ
มันบ่ให้เพิ่นเฮ็ดเล่นบ่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมุมที่จริงแล้วโต๊ะอาหารเปิดเข้ามาห้ามเจอแต่ก็จะบิ้วรัดตรงนี้เลยเอาโซฟาจะบิ้วรัดตรงนี้หน่อยนึง ตรงนี้ เป็นตู้ก็ได้ไว้แต่โชว์ไว้หนาวพี่เพื่อไม่ให้มันมาเจอกับห้องนี้กับโต๊ะอาหารมุมนี้ไงตรงนี้มันเป็นมุมโต๊ะอาหารแหละ แล้วก็เป็นไอ้เนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ที่บอกที่พี่เป็นโซฟาจะมุมนี้
ไฟ ลายมาไฟ
ปลั๊กไฟยังเลือด ไม่ต้องได้แย่งปลั๊กไฟกัน ปลั๊กไฟอย่างเลิศ ไม่ต้องแย่งพื้นที่บ้านไม่ว่ามันเป็นกระจกเป็นส่วนมาก Chandelier เอาไม่ได้ติดกลางติดตุ่ม
ฮะ
สองหม่องติด chandelier
แม่
สองที่ถ้างั้นก็เป็นกลมๆพอเนาะไม่ต้องย้อย ตรงเนี้ยย้อยแต่บันไดพอ
แม่ แม่ นิดหน่อย
อ่า
ง่ายเยอะนิดหน่อยซ้ำเนี่ยซ้ำสายไฟเนี่ยมาต่อลงเลย
เออมันนี่หกโพดว่ะข่อยว่าข่อยมักเด้ข่อยมักอย่างที่มันเป็น modern master bedroom ห้องนี้ข้างล่าง เลือกนอนได้ตามสบายอีหลาอยู่เก่งค่ะขอบคุณค่ะพี่พี่ธนองขอบคุณนะคะ เอาไปได้เลยไปเดี๋ยวค่อยเดินกลับไปไม่ต้องห่วงแต่มาห่วงเมียฉันจะ
ห่วงห่วงครับ
เทิงสิไปหน้าฉันสิห่วงเมีย
ห่วงครับ
ไปพอดีเบื้องหลังบ้านมาสิลงทางหลังบ้านครับไป
ครับมันคือห่วงครับ
ห่วงหาอย่าง อู้ท้องอืดกินเนื้ออู้ล้มดีล้มโกกนะคะบ้านหลังนี้ เดี๋ยวกะกะว่าจะเฮ็ดอันนี้ให้แล้วเลยตรงนี้มองซักล่าง เก็บข้างในแล้วก็มันเฮ็ดบ่โดนดอก เทออกมาแล้วก็ทำครัวไทยด้วยแล้วทำที่ซักล้าง ติดตะข่ายให้หมดตากตากผ้าได้ มองนี่ก็ตากได้ว่าหละเฮียนข่อยสามารถ แต่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สระน้ำเดิม ไม่สามารถจะ ทำ อ่าสิ่งปลูกสร้างได้ตรงปลูกต้นไม้ตรงเนี้ย ลูกเขยมาชมบ้านหรือยังมาเมื่อคืนนี้ตีสามถ้ากันไปกลุ่มเพราะว่าเอารถตู้ไปรถหุ้นใดขนาดไป แล้วก็แม่ให้แม่พิมพ์มารับพีพีเขาจะไปทำธุระ กันก่อนแล้วแม่อุ้มกับพ่อตุ้มกับยูกิจะตามไปกินข้าวกันที่อุดรตอนเย็น พี่ๆก็จะไปนอนบ้านมื้อแลง สันตัว ทางนี้ไม่ทรงได้ขึ้นชั้นสองได้ปะเนาะนี่เนาะตัวน้ำได้อยู่เลยเนาะ ประมาณหกร้อยตารางเมตรนะคะวัดกันแล้วบ้านหลังนี้ อยู่ที่หกร้อยตารางเมตร เดี๋ยวใครเสีย อันนี้ของเก็บของเนี่ยเฮ็ดอยู่เนี่ย พี่ไปลาวได้ไหมไม่ได้ไปพี่พี่จะทำธุระเขาจะทำธุระกับแม่เขา มีธุมาบ้านแล้วเราก็เสียธุระเราให้มันแล้วทั้งสิไปถ่ายรูป อ่าใบขับขี่ สองหลังนี่ขึ้นแล้วนะคะขึ้นแบบ เอาเลิกเอาใช่แล้ว ไปตุ่มแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป อาจจะหกหกนิดนึง ให้ดูแล้วนะคะเดี๋ยวแม่อุ้มจะ เก็บของเดี๋ยวรอแม่พิมพ์มาเดี๋ยวสิพาแล้วมาพี่ละ นะคะ ดู มักตัวนี้ได้ไงใช่ไหมมันคือแอบเหลือง มันอยากแอบแห้งๆนิดนึง นะคะโอเค แล้วเข้าไปในออฟฟิศแป๊บ เอาที่นอนมาปูไว้ให้เด็กหน่อยนะ คิดถึงตอนนั่งไลฟ์สดขายของนะ ตู้เย็นก็ยังเสียบไว้อยู่นะคะ ว่างเปล่า เสียบไว้แบบว่างเปล่าเอาน้ำมาใส่นะ อะไรอยู่ในนี้ อุปกรณ์ เครื่องใช้ใน ออฟฟงออฟฟิศ ปูที่นอนไว้ว่าแต่เขาที่นอนเล่นเขาก็บ่นอนดอก เดี๋ยว เดี๋ยวสลับกล้องมาให้ดู อืม อุปกรณ์ทั้งนั้นเลย จะไปไว้ห้องนู้นละ อันนี้โต๊ะกลางของโซฟาคือปัญญาว่าพี่ เฮ็ดผิดหมองแล้ว ให้ย้ายก่อน อันนี้มันเป็นโต๊ะสำนักงานไหน โต๊ะเดียวมันจะใส่ นี่ไว้เนี่ยสวัสดีค่ะ ไฟเลยสูงเลยสดไปเลยด้วย เดี๋ยวค่อยย้ายโซฟาแป๊บ ไม่ มาทำการใหญ่ ทำการยับใหญ่ใส่สวย เออนี่ ให้มันอยู่เหมือนเดิมไหม ตัวนี้ก็เอาเข้ามุมตัว เก้าอี้เก้าอี้เอาเข้ามุมให้หมด นี่แค่แค่นี้ อุปกรณ์สำนักงาน เดี๋ยวต้องไปหาน้ำมาไว้นี่เนาะ ทีวีก็อยู่นี่ เดี๋ยวเอาที่นอนขึ้นตรงนี้ไว้ก่อน คอมเมนต์ได้นะคะไม่เห็นหรอกแต่ว่า ก็สามารถคอมเมนต์ได้ หมูโซฟาสุดนี่ก็ซื้ออย่างแพงเลยเนี่ยกลับมาเยี่ยมเลยผ้ากันอย่างย่อยใส่โซฟาไว้ ทำอะไรย้อยหยดย้อยใส่อันนี้ หาไม่กลัวเนี่ย ต้องหาผ้ามาเช็ดแล้ว สวัสดีค่ะ ดีปะทำให้เห็นหมดเลย แล้วก็จะไปห้องโน้นไปเอาน้ำมา อันเนี้ย นอนเล่นได้ สวัสดีนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ เป็นไดได้เกี่ยวปะ เป็นตาได้เกี่ยวปะพ่อ
เพราะว่าไปแรกเลยเราจังว่า น้ำกันนี้กี่แต่กี่แต่นี่
อังคักตีรถเกี่ยว
โอ้ยแต่บ่เกินมือกันก็วางดอกก็บ่เกินดอก
พวกหนูกับมาฮอดมันได้ยีบหาพุ่นเด้
เนี่ย
แม่นค่ะ
เอาดีดีดีพอหาพอดีเลย
แต่ว่าสิไปงานเล่ามือ มืออื่นหนูเดี๋ยวไปดอกพญตุ้มแล้วไม่ได้ไป ลูกๆยังไม่เข้าอุดรเนี่ยแม่พิมพ์มารับพีๆแต่ว่าเขาไปนะ
พอโต พอโตนั่นไปหันกันออกไหม
อีหยังกับพ่อ
พอคันไหนไปหันว่าจุดเดียน
อ๋อได้ค่ะได้
พอพอเดี๋ยวเอาเอาไปเห็นพอจะบาดนี้อยู่
เข้ามาเลยพ่อเข้ามาเอาเลยค่ะหนูไลฟ์สดอยู่ ได้ได้ อ่าห้องโอเค
พอยานมันเที่ยงเสร็จ
เออ
ว่า
สูคนบ่อยู่บ้าน
ละ
มองใดก็หกไปเบิด
นี่ตะหนูกัดยังเสียผ่าน
บ่เป็นอย่างนั่นล่ะมันบ่อยู่บ้าน
บ้านนี่พ่อ
ปัญหาคือบ้านหลังนี้แล้วก็สิบ่ค่อยได้อยู่
พ่อก็เลยว่าโอ้ยจังไหนล่ะที่ได้อยู่แล้วมันบอกว่า
เนาะเดี๋ยวยังค่อยว่ากัน
เออ
อ่าลั่งอันนี้เราแพ็คตรงนี้นะคะตอนตอนนั้นอันนี้ห้องเก็บเสื้อผ้ากลายเป็นห้องเก็บของไปหมดแล้ว
เดี๋ยวหมดแล้วทางไหนเนี่ยถอนหมดแล้ว
แมนยัดไว้ก่อนก็ได้พอมันบ่ได้อหย่างได้
พอย่ำลูกว่างกับจังมาจัดการ
<laughs>
เอิ้นแม่มาจัดการคนจะก็จะก็พ่อ วางครับ มีผ้าคนละขยับไปที
ตัวนี้อันเก้าอี้ตัวนี้อ๋อไอยกมันเฮ็ดตอนไลฟ์สดตอนนั้น มาทำไลฟ์สดกันไง ดูเก้าอี้ดูโซฟาแบบ คิดฮอดได้คนบ่อยู่มันก็จะเป็นจังสี่ทั้งคนบ่อยู่ด้วยค่ะ ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไป พี่ๆเขาจะทำธุระ โอ้ยพระเจ้ากับสิเขาโตติดกันตลอดเวลาบ่ไม่ได้ไปเขาจะเที่ยวกันหลังจากมาจากเรา เขาจะไปเที่ยวไหนไม่รู้แต่วันนี้เขาไปดูลิงที่กุมภาวาวันนี้เขาไปตลาดกันมาสัน คอยเอาโอเค ล็อกแล้วดึงกุญแจออกก็ได้ปะเนี่ย เอา สมมติสมาอย่างเนี้ย คิดถึงตัวน้องๆไรคิดถึงเหมือนกันค่ะ ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวแบบ อุ้มของสินค้าเยอะขึ้นอาจจะแบบ ออฟฟิศมันอาจจะกลับมาที่นี่ก็ได้ ยุ่มหาไม่กวดไปกวดอันนั้นจะให้แม่พิมพ์ รับแขกอยู่ออฟฟิศ ยังบ้านได้ไปบ้านเนี่ยยางวนหาไม่กวดอยู่นี่ อันนี้ก็คือนอนได้เลยนะแต่มันห้องน้ำมันอยู่ข้างนอกไง สวัสดีค่ะ บอกว่าให้เอา เขามาจอดพี่ แล้วมากก็เสียแล้ว ไล่ดูให้ทุกจุให้ดูตลอด เป็นยังไงจุใจไปเลยสิ เดี๋ยวที่ได้ไปหาลูกๆข่อยอยู่พุ่นอยู่ เดี๋ยวนะคะกวาดก่อน พ่อจ่อยทำบริเวณบ้านสะอาดมากแม่นค่ะ กะ จ้างเราไล่เดือนเลยให้เราดูแลไปเราไปใส่เลย เป็นพ่อบ้าน ที่ดีมากๆค่ะ เดี๋ยวแม่อุ้มจะ ลงไลฟ์เดี๋ยวจะเดินไปดูเด็กๆรอรับแม่พิมพ์เพราะว่าเราสิมาหับลูกชายเรา แต่ว่า บอกให้นอนหนีได้พี่ๆมาขึ้นไปนอนบ้านหลังปุ่น เราขี่ยานเด้อเรายานผีมาขึ้น เรากล้าเข้าห้องน้ำตอนเช้าเรายานผีเป็นคนยานผีนะ ไม่เป็นคนขี้กลัวไม่รู้ อืม เดี๋ยวแม่อุ้มเดินมาอีก เดี๋ยวพาไปเดินไปบ้านหลังนั้น ต่อนะคะมันจะไปปิดไลฟ์ที่บ้านหลังนั้น อุ้มไปหาแนวมา ทำความสะอาดอันนี้ก่อน โอเคนะคะ ได้บอกซื้อไม่กวดกัน เป็นยังไงคะพื้นที่บริเวณบ้านแม่อุ้ม โอเคไหม รู้สึกโอเคไหมทุกคน แม่แม่พิมพ์รับแขกไว้ค่ะแม่หมายถึงยังค่ะ ข่อยเสร็จแล้วมาพี่อยู่หันหมาหลายมันกัดเล่าไม่แต่หมาติดเซิง ประตูประตูนี่ก็จะได้เฮ็ดใหม่เบิดเลย พอดีละให้แล้วครบ ดูพื้นที่ดูบริเวณรอบๆหน้าบ้าน ตรงนี้จะปลูกหญ้านะตรงนี้ ข้อยก็อาบน้ำตั้งตีห้าหกโมงเช้าหนาว ถ้าเดี๋ยวเคยนั่งเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำบ่ไหลเข้าน้ำอุ่นพี่อาบมาเช้าพี่ห้องกากกากอยู่แม่ มันมันหนาวอะซั่น ห่วยอาบไปโลดซั่นดอกทหารดอกนะ นี่บ้านหลังเก่านะคะ ข้อยก็ ขึ้นเฮียนหลังพุ่นแล้วปีหน้าฟ้าใหม่ข้อยก็สิบิ้วดีๆอยู่เฮียนหลังนี้เพราะว่ามันฝนแอบสาดแม่สวัสดีค่ะเกี่ยวข้าวแล้วบ่พ่อสวัสดีค่ะเกี่ยวข้าวแล้วบ่ เออ จำว่าได้บ่ หนูลงไปหลายได้สามสิบกิโลตัวไหนโดนกัดตัวไหนโดนกัดลูกเป็นยังไงล่ะแม่ เอออีหล่าอีนับตังก็เป็นตาย่านให้ พากันตีเสื่องวะ
ว่าสิถามจำบ่ได้กันบ่แม่น บ่ได้เด้
หนูสิฉีดยาคุมหนูย่านมัน จังไดบ่น่ะ